แข็งแรงมาก
นี่เขาบ้าโชว์ นี่มีดอกทั้งคู่เนี่ยมีดอกนี่ก็มีดอก
ดุมากเลย
นี่ไอ้กัดกูเนี่ยมีดอกแล้วเกินมีดอกเนี่ยไอ้ไล่กัดกูเนี่ย <laughs> โอ้ยดูกองนี้ดูกองนี้นี่อันนี้ก็มีดอกนี่ ไอ้นี่มี แผ่หน่อยโยม แผ่หน่อยลูก
ตามมากัดแล้ว
ไอ้ตามมากัดดูเลย
ตามมากัด
ตามมากัดกูเลยไอ้นี่เนี่ย ไอ้หูดอกมันชัดอะ ลายชบาเว้ย ไอ้น้อยลงมาไอ้น้อยออกมา เฮ้ยตัวเนี้ยแม่งเหลืองกับเพื่อนเหมือนไอ้เมฆเหมือนพ่อมันอะตอนเด็กๆอะ ดูดิแม่งนอนอยู่บนคนอื่นมันขาวเว้ย
มาไหนเนี่ย มา
ไอ้อันนี้ก็มีดอกชบาอยู่ในคอ มีดอกชบากันเยอะเนี่ยดอกชบา
น้อย น้อยครับ
แผ่หน่อยลูกไม่แผ่เลยเว้ยเฮ้ย
มา แม่
มีไอ้เก๋าเนี่ยไล่กัดนะรอบเลย
อะไรครับได้กินงูได้กินงูเหรอหนูกินงูได้เหรอตาย